สิ่งที่บอกตัวเองมาเสมอเลยคือ ในบางอย่างที่คนอื่นทำได้ เราไม่จำเป็นต้องทำได้ก็ได้นะ คือประโยคนี้เป็นสิ่งที่พี่บอกตัวเองมาตลอดเพราะรู้สึกว่าการที่เราเอาตัวเองมาอยู่ในสังคมที่กว้างขึ้นน่ะมันก็จะทำให้เราสูญเสียตัวตนได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกตัวเองได้เสมอว่า เราไม่จำเป็นต้องเดินไปในเส้นทางที่เหมือนกับคนอื่น เราแค่เป็นตัวเอง แล้วก็พาไปตัวเองในยังจุดที่ตัวเองหมายมั่นตั้งใจเอาไว้ว่า เราก็จะแค่เดินไปในเส้นทางของตัวเองค่ะ แบบนี้มันก็จะทำให้รู้สึกว่าเรามีความสุขมากกว่า แล้วก็จะไปได้ดีในเส้นทางของเราเอง
สวัสดีค่ะเชิญพี่ๆแนะนำตัวได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อโสภนา วิริยะศักดิ์สกุลนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่กิ่งค่ะ
ค่ะตอนนี้พี่กิ่งเรียนสาขาวิชาเอกโทอะไรอยู่คะ
เรียนอยู่วิชาเอกภาษาไทยนะคะ โททัศนศิลป์ค่ะ
วิชาเอกเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
วิชาเอกภาษาไทยเนี่ยเราก็จะเรียนทั้งเกี่ยวกับภาษาแล้วก็วรรณคดี คืออยู่ที่ว่าเราสนใจทักษะไหนเป็นพิเศษเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกเรียนวิชานั้นเป็นหลักได้
ค่ะ
อย่างเช่นพี่ชอบด้านภาษามากกว่า ก็จะลงเรียนวิชาเลือกเกี่ยวกับภาษามากกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะในการเก็บขาเข้าเอกภาษาไทยนะคะจะต้องได้เกรดประมาณเท่าไหร่คะ
ค่ะ น่าจะประมาณเกรด สองจุดห้า หรือ สาม ขึ้นเนี่ยแหละค่ะ ตอนนั้นน่าจะต้องเกินเกินเกรด C อะค่ะ ก็น่าจะเข้าเอกไทยได้
ค่ะ ค่ะตอนนี้กำลังทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ก็ทำงานในตำแหน่ง Content Creator and เค โอ แอล ค่ะ บริษัทอสังหา ก็จะเกี่ยวกับสื่อและโฆษณาค่ะ
ค่ะ
ใช่
ได้ประยุกต์ใช้วิชาที่เรียนกับการทำงานได้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าเป็นวิชาเอกนะคะ เกี่ยวกับทักษะการพูดและการเขียนเนี่ยจำเป็นมากๆเลย อย่างเช่นงานที่ทำก็จะเป็นพิธีกรด้วย ผู้ดำเนินรายการด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นทักษะการพูดในสื่อหรืออะไรก็ตามที่เราเรียนมา เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ส่วนการเขียนก็เหมือนกันค่ะ เพราะว่าก็จะมีงานเขียนข่าวเขียนบทความแบบนี้ เราเคยเขียนงานที่เกี่ยวกับวิชาการ เขียนบทความหรือว่าเขียนสื่อแต่ละประเภทมาแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนมาเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถนำมาใช้ในการทำงานได้จริงๆเลยค่ะ
ค่ะส่วนวิชาโทเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
วิชาโทศิลปะเนี่ยเราก็จะเรียนทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ ตั้งแต่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะ หรือว่าการทำแบบงานศิลปะออกมาจริงๆเลย เพราะฉะนั้นเกี่ยวกับการจัดนิทรรศการ หรือว่าการจัดทำงานศิลปะเนี่ยเราก็จะได้เข้าใจขั้นตอนแต่ละอย่างที่เราเคยทำมา แต่สิ่งที่สามารถนำมาใช้ในการทำงานได้ในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ก็จะมีการทำแบบเกี่ยวว่างานเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ บางงานที่มีอีเวนต์หรือว่ามีการจัด exhibition เนี่ยเราก็จะเข้าใจศิลปะได้มากขึ้นกว่าคนอื่น การเดินดูงานศิลปะในปัจจุบันนี้คือมันอาจจะเป็นสิ่งที่เปิดกว้างมากขึ้นเนาะ แต่ถ้าเราเรียนรู้ในสิ่งที่มันลึกกว่านั้นกว่าคนทั่วไปมามองศิลปะ มันก็จะได้ในมุมมองที่เราแบบเคยเรียนมาก่อน หรือว่าเคยเข้าใจมันได้มากกว่าอย่างนั้นค่ะ มันก็ทำให้เราดูงานศิลปะได้สนุกขึ้นประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะคะเนี่ยค่ะมีเคล็ดลับในการเรียนหรือว่าวิธีการเรียนให้ได้เกียรตินิยมได้อย่างไรบ้างคะ
ใช่ค่ะ อืมเคล็ดลับในการเรียนเหรอเอาจริงๆก็แค่ เรารู้หน้าที่ของตัวเองมากกว่าว่าตอนนี้เราตั้งใจที่จะเอาสิ่งไหนกลับไป คือบางคนอาจจะไม่ได้มีโกในชีวิตว่าเราต้องไปอยู่ในจุดที่ต้องเอาเกียรตินิยมมาให้ได้หรืออะไรก็ตาม แต่สิ่งนี้มันเป็นกำไรชีวิตมากกว่า ถ้าเราตั้งใจทำสิ่งไหน แล้วพาเราไปยังจุดที่เราพาตัวเองไปได้ไกลเนี่ย มันก็จะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆที่กลับมาหาเรา คือพี่อาจจะไม่ได้ตั้งโกว่าพี่ต้องได้เกียรตินิยมหรือได้อะไร แค่บอกตัวเองว่าทำให้สุดความสามารถณเวลานั้นอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เหมือนกับได้เกียรตินิยมมาเป็นรางวัลเฉยๆประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ จะถือว่าเป็นความคิดที่ดีเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะกิจกรรมที่ได้ทำระหว่างเรียนมีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมที่ทำระหว่างเรียนก็จะมีทั้งเป็นคณะกรรมการนักศึกษาค่ะ แล้วก็เคยเป็นประธานชมรมประชาสัมพันธ์หลักสูตรคณะอักษรศาสตร์ แล้วก็เป็นสมาชิกชมรมพิธีกรและนักจัดรายการวิทยุค่ะ ก็มีประมาณนี้ที่เป็นหลักๆ
ค่ะ ได้ฝึกงานในช่วงเรียนไหมคะ
อ๋อมีค่ะ คือจริงๆคณะอักษรของเราเนี่ยไม่ได้ในเอกภาษาไทยนะคะ ไม่ได้มีบังคับการไปฝึกงาน แต่ว่าก็ไปฝึกงานที่กรมประชาสัมพันธ์ เพราะว่าตอนนั้นน่ะชื่นชอบเกี่ยวกับการทำวิทยุโทรทัศน์อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยใช้เวลาช่วงปิดเทอมเนี่ยไปฝึกงานเอง
ค่ะ
ค่ะ
มีการจัดเวลาระหว่างกิจกรรมกับการเรียนอย่างไรบ้างคะ
อืมจริงๆเทคนิคการแบ่งเวลาเนี่ยหลายๆคนอาจจะแบบว่าเน้นเรื่องเรียนมาก่อนกิจกรรมไว้รองหรืออะไรก็ตาม แต่ถ้าคำตอบของพี่เลยมันอาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะที่จัดให้ทั้งกิจกรรมและเรียนเนี่ยแบบเป็นห้าสิบและห้าสิบเลย คือเราบอกตัวเองว่าถ้าเราอยากทำทั้งสองอย่างไปด้วยกันน่ะเราก็จะเต็มที่ทั้งสองอย่างไปด้วยกัน
ค่ะ อืม
ณเวลาเรียนก็บอกตัวเองว่าเราตั้งใจเรียนณเวลาทำกิจกรรมเราก็จะตั้งใจทำกิจกรรมแล้วก็จะไม่เอาสองอย่างนี้มาปนกันมันก็ทำให้เราแบบว่าไปได้สุดในทั้งสองทางแบบนี้ค่ะใช่
ค่ะค่ะช่วยเล่าถึงบรรยากาศตอนเรียนอยู่ให้ได้ฟังได้ไหมคะ
จริงๆตอนตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เนี่ยรู้สึกว่าที่นี่ไม่ได้เป็นมหาลัยแบบที่เราคาดฝันไว้ไม่ใช่ทางที่ไม่ดีนะคะหมายถึงว่ามันอบอุ่นมากกว่าที่เราคาดหวังไว้อีกตอนแรกคือกังวลมากๆว่ามาเรียนมหาลัยแล้วเราอาจจะไม่ได้เจอสังคมที่รู้สึกว่าที่นี่เป็นบ้านเพราะเราก็มาไกลบ้านเหมือนกันใช่ไหมแต่พอมาอยู่อักษรศาสตร์มันเหมือนกับบ้านอีกหลังที่เรารู้สึกว่าอบอุ่นจังเลยที่ได้อยู่บ้านหลังนี้ส่วนประกอบที่ทำให้รู้สึกอย่างนี้ก็อาจจะเป็นทั้งเพื่อนด้วยรุ่นพี่อาจารย์ทุกท่านนะคะที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นเพราะเรารู้สึกว่าตั้งแต่ปีหนึ่งจนถึงปีสี่เนี่ยไม่เคยมีวันไหนที่รู้สึกว่าโดดเดี่ยวหรือว่าไม่มีใครข้างกายเพราะว่าหันไปทางไหนก็จะยังเจอพวกเขาอยู่เสมออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่วงเวลาที่ประทับใจในตอนเรียนมีอะไรบ้างคะ
ช่วงเวลาที่ประทับใจส่วนมากแล้วกันนะคะที่จดจำได้มาถึงตอนนี้รู้สึกว่าช่วงเวลาที่ตัวเองมาทำกิจกรรมของคณะอักษรศาสตร์คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้มีเพื่อนสนิทที่ทำอยู่ในกลุ่มกิจกรรมมาก่อนแต่พอเราเปิดใจที่จะมาอยู่ที่นี่โดยที่ไม่ได้มีใครรู้จักเราขนาดนั้นนะคะมันทำให้พี่รู้สึกว่าเปิดเปิดใจในการที่จะทำความรู้จักกับคนอื่นได้มากขึ้นมันก็เลยกลายเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่า เราได้พาตัวเองออกมาจาก safe zone ด้วยแล้วก็ได้เปิดใจรู้จักคนอื่นๆด้วยมันก็เลยเหมือนกับว่าก้าวข้ามความกลัวของตัวเองมาการมาทำกิจกรรมคณะเนี่ยมันก็เลยรู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่ประทับใจมากๆในช่วงเวลามหาลัยนี้ค่ะ
ค่ะหลังจากจบออกไปเป็นบัณฑิตแล้วกลับมาคณะรู้สึกยังไงบ้างคะ
ค่ะ โหเป็นครึ่งปีที่รู้สึกว่าเฝ้ารอวันนี้นานมากๆค่ะเพราะว่าอยากจะเจอทั้งเพื่อนอยากจะเจอทั้งอาจารย์รุ่นน้องหรือว่าแม้แต่บรรยากาศที่นครปฐมและมหาวิทยาลัยเนี่ยเป็นสิ่งที่รู้สึกว่าคิดถึงมากที่สุดแล้วก็เคยแบบพูดเล่นๆกับเพื่อนด้วยนะว่าอีกสักสิบปีข้างหน้าหรือเราจะย้ายมาอยู่นครปฐมด้วยกันดีคือแบบยอมรับจริงๆว่าการมาเรียนที่นี่มันทำให้ผูกพันกับที่นี่มากๆค่ะการกลับมาที่คณะอักษรศาสตร์ครั้งนี้ก็รู้สึกว่าเป็นพลังใจสำคัญในการกลับไปทำงานต่อแล้วก็เป็นความทรงจำอีกครั้งหนึ่งในชีวิตที่รู้สึกว่าก็อยากจะจดจำไปนานๆเลยค่ะ
พี่กิ่งมีคติประจำใจในการใช้ชีวิตไหมคะ
ก็อาจจะสิ่งที่บอกตัวเองมาเสมอเลยคือในบางอย่างที่คนอื่นทำได้เราไม่จำเป็นต้องทำได้ก็ได้นะคือประโยคนี้เป็นสิ่งที่พี่บอกตัวเองมาตลอดเพราะรู้สึกว่าการที่เราเอาตัวเองมาอยู่ในสังคมที่กว้างขึ้นน่ะมันก็จะทำให้เราสูญเสียตัวตนได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เราบอกตัวเองได้เสมอว่าเราไม่จำเป็นต้องเดินไปในเส้นทางที่เหมือนกับคนอื่นเราแค่เป็นตัวเองแล้วก็พาไปตัวเองในยังจุดที่ตัวเองหมายมั่นตั้งใจเอาไว้ว่าเราก็จะแค่เดินไปในเส้นทางของตัวเองค่ะแบบนี้มันก็จะทำให้รู้สึกว่าเรามีความสุขมากกว่าแล้วก็จะไปได้ดีในเส้นทางของเราเองหรืออีกอย่างหนึ่งก็ตามที่พี่จะบอกตัวเองเสมอเลยคือชีวิตมันไม่สามารถเป็นไปตามที่ใจเราปรารถนาได้ทุกอย่างคือชีวิตมันมีจุดที่ยอมรับได้แม้มันจะไม่สมบูรณ์แบบแต่มันก็จะไม่เป็นไรคือมันจะทำให้รู้สึกว่าการใช้ชีวิตอะเครียดน้อยลงเพราะเรารู้สึกเสมอว่าการที่เราจะมุ่งมั่นกับสิ่งไหนก็ตามแต่มันตึงเกินไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีความสุขขนาดนั้นแต่ตราบใดก็ตามที่เรารู้สึกว่าบางอย่างเราปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติได้มันก็ทำให้รู้สึกผ่อนคลายแล้วก็สบายใจมากขึ้นอย่างนี้ค่ะก็ฝากน้องๆทุกคนนะคะแบบว่าการเข้ามาอยู่ในคณะอักษรศาสตร์หรือว่าเข้ามาอยู่ในบ้านรั้วมหาวิทยาลัยก็ตามเนี่ยให้เราสามารถคาดหวังแต่ไม่ต้องกดดันตัวเองค่ะใช้ชีวิตให้มีความสุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้วใช่ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่กิ่งมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ